เวลาเฮ็ดงานบ่ว่าข้าราชการโรงงานหรือว่าอีหยังโรงหลอกโรงเรียนรัฐวิสาหกอกวิสาหกิจเขาก็ยังมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขายังมีวันหยอกวันหยุดเป็นหยังดุจจ๋าพาแซบลงคลิปเป็นหยังคือบ่มีวันหยุดค่ะเอาจริงๆเด้อลูกเพจหยุดบ่ได้เลยบ่หยุดจักมื้อนึงบ่ได้เลยบ่สูอย่าวางสัตว์จังซี่เด้อฉันก็บ่อยากเว้าพื้นลูกเพจดอกอย่าว่าแต่หยุดมื้อนึงค่ะขนาดฉันลงคลิปเนาะลงไปแล้วคลิปนึงแม่นบ่ฮู้บ่แต่ละคนวางใดฮู้บ่ยายเบิ่งคลิปจบแล้วลงคลิปใหม่ได้พะนะโอปาดบางคนวางใดฮู้บ่ยายเจ้าลงมื้อละสิบคลิปบ่ได้บ่ฉันบ่ต้องสร้างหยังแล้วมั้งมาลงตะกี้ไปเบิ่งเธอเบิ่ง <laughs> เอาจริงๆยิงมานั่งคุยกันจับเจือดูหยุดลงจากมื้อนึงบ่ได้เลยบ่พักจากมื้อนึงบ่ได้เลยบ่ให้ฉันหยุดแบบว่าวันอาทิตย์มื้อเดียวก็ได้เอาเฮ็ดงานจันทร์ถึงเสาร์จังซี่แหมหนึ่งวันวันอาทิตย์พักวันหนึ่งจังซี่ได้บ่ <laughs> บ่ฉันถามซื่อๆฉันเว้าเล่นฉันบ่ได้ต้องการคำตอบเพราะว่าหยังติฉันย้านคำตอบของพวกเธอบางคนเนาะบ่บ่แบบว่าบ่ไม่ไม่บางคนกดสติกเกอร์โกรธเลยเด้แห่งแต่บางคนแห่งคูเนาะเจ้าลองมึงเสร็จแล้วข้อยสินำเจ้าฮอดห้องว่าซั่นเป็นตาย้านเด้อลูกเพจฉันนะ <laughs> มื้อนี้เลิกงานมาหาโมงก็มานั่งลอกจอกตอบแชทลูกค้าตอบข้อหมอคอมเมนต์เสร็จแล้วก็มาหาหุงข้าวหุงปลาไว้ค่ะแล้วก็ย่างไปตลาดตะลี่เบิดเงินสามสิบบาทซื้อหยังว่าติซื้อถั่วงอกสิบบาทแล้วก็ซื้อตะโก้ยี่สิบบาทค่ะแต่มันก็มีปลาทูอยู่ในตู้เย็นอยู่เข่งละยี่สิบบาทฉันซื้อมาน่ะโอ้บ่แม่นยี่สิบห้าบาทฉันก็สิมาทอดไว้ยายสิมาทอดปลาท่งปลาทูหยังตอนนี้เจ้าผัดลูกชิ้นอยู่เออนะนี่ฉันก็สิมาผัดถั่วงอกใส่ลูกชิ้นนั่นล่ะก็สิตำตะกระเทียมแล้วก็เอาลงไปเจียวให้มันหอมหลังจากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นลงไปปรุงรสใส่น้ำตาลใส่ผงโมโน่ใส่รสดีซีอิ๊วขาวแล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวจากนั้นเฮาก็สิใส่ถั่วงอกของเฮาลงไปค่ะกะผัดต่อไปจนว่าถั่วงอกมันเหี่ยวมันยุบพุละโอ้ยลืมลืมไปว่าผู้ชายผู้บ่าวหน้าเอ็นของเฮาบ่มักกินแบบจืดๆลืมตำบักพริกใส่ค่ะหั่นไปน้ำกลนก็ได้ตัวพอตะปรุงรสชาติซิมเบิ่งรสชาติได้ที่แล้วเฮาก็สิใส่ต้นหอมของเฮาลงไปเสร็จแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะแล้วก็คนๆโคเล่โคเล่ต้นหอมมันยุบอีกรอบก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะผัดถั่วงอกนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งเด้ที่ฉันมักบ่ได้กินโดนแล้วหญิงผัดถั่วงอกมื้อนี้ที่แรกเนาะอุ้ยก็ว่ามันเต็มหม้ออยู่มันยุบลงเบิดค่ะเหลือแต่ลูกชิ้น <laughs> เลยสิเป็นผัดลูกชิ้นสูผัดลูกชิ้นมื้อนี้ก็สิเป็นลูกชิ้นโกเด้งอย่างดีพุ่นเด้ซื้อมาไว้แต่ใส่กินกับก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ามันเหลือแนวกินสองอย่างยังบ่แล้วแม่ปุ้งก็คิดอยากกินตำขนมเส้นค่ะขนมเส้นอันนี้ฉันก็ซื้อมาจากต่อต่อห่อละสิบบาทนึงได้หญิงบอกเลยเส้นไซเหนียวนุ่มบอกคักว่าแม่นว่าแม่นขนมเส้นว่าแม่นเป็นวุ้นเส้น <laughs> ได้สนใจก็ไปเลยค่ะต่อต่อดุจจ๋าพาแซบเธอลงทุนร้อยเดียวนะเธอได้บักสิบห่อหญิงอุ้ยกินได้ไปเครื่องปีพุ่นนะมีน้องคนนึงเพิ่น inbox เข้ามาหาฉันเนาะแฟนหนูเขาคิดว่าหนูมีคนอื่นเขาบ่เชื่อหนูเขาหาว่าหนูตั๋วเขาผ่านไปเป็นเดือนเขาก็ยังเอากลับมาเว้าเป็นหยังหนูคือฮักเขาหลายแท้จะเลิกกับเขาหลายรอบแต่ก็เลิกบ่ได้มือจะเป็นเพิ่นงามเนาะมันก็ดีแล้วตัวมีผู้บ่าวฮักผู้บ่าวหวงขนาดนั้นแต่ว่าฉันฟังเบิ่งแล้วคันเป็นฉันนะฉันรำคาญเด้ <laughs> เอาหญิงคันเธอคิดในแง่ดีคิดในแง่ความสบายใจก็เธอสวยแหมผัวเธอก็ต้องหึงเป็นธรรมดาแม่นบ่ล่ะให้เธอคิดไปสิบ่ได้คิดมากฉันจึ้งฉันสวยฉันเด็ดผัวฉันก็เลยตามหึงฉันแต่ถ้าคิดถึงแง่ความเป็นจริงเด้อสำหรับฉันเด้อมึงอย่ามาหึงติปิติปีเด้อกูรำคาญ <laughs> คันกูบ่ได้มีอีหยังนะอย่ามาเว้าเด้อติดด่าเด้คันแม่นฉันนะคันบ่มีเหตุการณ์อีหยังเกิดขึ้นฉันบ่ได้เฮ็ดอีหยังอยู่ดีๆสิมาหาเรื่องสิมาหึงติปิดติปีเด้อฉันสิเว้าไปคำเดียวเลยค่ะแล้วแต่มึงสิคิดคันมึงคิดว่ามึงเว้าแล้วมึงมีความสุขหรือว่ามึงหาเรื่องกูแล้วมึงมีความสุขก็มึงก็คิดไปแล้วถ้ามึงคิดว่ากูบ่ดีกูไปเอากับคนอื่นจังสั่นจังซี่ติมึงเลิกกับกูไปเลยค่ะเลิกไปด้วยความที่มึงมโนเลิกไปด้วยความที่มึงบ่มีหลักฐานอีหยังนั่นล่ะเลิกไปเลย แต่ว่าน้องคนนี้นางบอกว่าหนูเลิกกับเขาบ่ได้หนูฮักเขาเออคันซั่นพวกเธอก็เหมาะสมกันแล้วล่ะมันก็ดีมันก็ลงโตแล้วเด้ผู้หนึ่งก็ขี้หึงผู้หนึ่งก็ฮักผัวโอ้นั่นแหละอยู่นำกันไปโลดฉันว่า <laughs> พอดีเลยฉันว่าเรื่องแค่นี้มันบ่แม่นเรื่องหนักหนาสาหัสอีหยังข้อขาดบาดตายเลยเด้ก็แค่ผัวแสดงความฮักความหึงผิดปกติก็แค่นั้นเองก็คือจังฉันบอกฉันย้ำล่ะก็เธองามเธอสวยเธอเลิศเธอจึ้งเนาะ <laughs> และนี่ค่ะขอบคุณรีวิวจากพี่อภิสราเด้อใช้น้ำตบมาหนึ่งอาทิตย์แล้วเป็นแม่ค้าขายไก่ขายส้มตำทาแป้งไม่เข้าหน้าหน้าหมองคล้ำแต่ตอนนี้มีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมาหน้าขาวขึ้นทำให้มั่นใจมากขึ้นเลยค่ะจะสั่งตัวอื่นตามมาเฮ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณรีวิวจาก เอฟ ซี ที่น่ารักเอาจริงๆคือจังที่ดูดิวบอกนั่นละที่แรก เอฟ ซี เปิดใจย้อนว่าหยังติเป็น เอฟ ซี เฮาแล้วก็อยากอุดหนุนเฮาซื่อๆแต่พอทุกคนได้ลองใส่ผลิตภัณฑ์ของเฮาแล้วติดใจค่ะเว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันดีแล้วกลับมาใส่อีกยิ่งน้ำตบนะน้ำตบนี่ออกดีก็ทุกอันเลยค่ะแบบว่าจึ้งแห้งแล้วอีกอย่างน้ำตบของเฮานี่ขวดบักใหญ่ใส่ได้สี่ถึงห้าเดือนพู้นน่ะขวดละสี่ร้อยเก้าสิบนะแต่ว่าบ่แม่นว่าสิบ่มีเกิดข้อผิดพลาดเด้ผิดพลาดหยังติเวลาขนส่งไปฮอดลูกค้าแล้วขวดน้ำตบแตกค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังขอให้ลูกค้ามีวิดีโอตอนเปิดส่งมาให้เฮาเบิ่งเราพร้อมจะเคลมให้ค่ะผู้ใดสนใจก็ทักเพจเฮาได้เลยก็ซั่นก็ไปต่อต่อร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ